สีเองเนี่ยมีหลายเกรดหลายราคานะครับ อุดโป๊รอยแตกร้าวก่อนที่จะทำการทาสีรองพื้นทาพวกสนามเทนนิส สนามบาส สนามฟุตซอลที่เป็นปูนได้อีกด้วยครับ ปัญหาหลักๆของการรีโนเวทบ้านนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเจอปัญหาอยู่หลากหลายนะครับ ซึ่งวันนี้เองเนี่ยเราจะมาแนะนำปัญหาที่เรามักพบบ่อยๆ กับการรีโนเวทบ้านแล้วกันนะครับ อย่างแรกก็คือการที่สีเนี่ยซีดจาง อย่างที่สองนะครับก็คือสีเกิดการลอกล่อน ข้อสามนะครับนั่นก็คือสีเป็นฝุ่นชอล์ก รวมถึงปัญหาเชื้อราตะไคร่น้ำด้วยครับ ซึ่งวันนี้เราเองเนี่ยจะมีวิธีมาแนะนำการแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ครับ เริ่มจากขั้นตอนแรกนะครับ นั่นก็คือการเตรียมพื้นผิวนะครับฉีดล้างนะครับ เพื่อเอาฝุ่นชอล์กคราบเชื้อราตะไคร่น้ำหรือเศษที่มันแบบเป็นฝุ่นชอล์กออกนะครับ อย่างที่สองก็คือเราก็จะมาดูว่าพื้นผิวของเราเนี่ยมีเชื้อราตะไคร่น้ำหรือเปล่า ถ้ามีนะครับเราอาจจะต้องใช้เบเยอร์โมฟี เอ็ม ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เพื่อกลิ้ง โดยที่ไม่ต้องล้างออกนะครับ ทิ้งให้แห้ง หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ เพื่อฆ่าเชื้อราตะไคร่น้ำก่อน หากมีรอยแตกร้าวรอยที่มันเป็นแบบมีรอยหลุมร่องรอยแตกของปูนนะครับ เราก็จะต้องใช้ตัวอุดโป๊นะครับ นั่นก็คือ Acrylic Filler เอฟ สองร้อย นะครับ เพื่ออุดโป๊รอยแตกร้าวก่อนที่จะทำการทาสีรองพื้น หรือว่าทาสีทับหน้านะครับ รอยแตกก็มีหลายขนาดนะครับ มีขนาดเล็กนะครับ ขนาดเล็กเนี่ยใช้ Acrylic Filler อย่างที่ผมพูดไป รอยแตกที่มีขนาดใหญ่นะครับ เราแนะนำเป็น Acrylic Sealant เอฟ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ซึ่งจะมีความยืดหยุ่นตัวได้ เพราะฉะนั้นแล้วเลือกใช้ให้ถูกต้องนะครับ หลังจากเราเตรียมพื้นผิวเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาถึงขั้นตอนการรองพื้น เราดูว่าพื้นผิวเนี่ย เป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้าเกิดเป็นฝุ่นชอล์กเยอะ เช่นลูบมาแล้วเนี่ยเป็นฝุ่นชอล์กเราล้างทำความสะอาดแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องใช้รองพื้นที่เป็นตัวใสนะครับ อย่างเช่น Beger บี หนึ่งพันห้าร้อย Contact Primer นะครับ ตัวนี้เองเนี่ยจะมีคุณสมบัติในการแทรกซึมเข้าไปยึดเกาะทำให้เพิ่มอายุการใช้งานของสีทับหน้าให้มีอายุการใช้งานที่ยาวนานมากขึ้นนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นรองพื้นตัวอื่นก็สามารถใช้รองพื้นพวกอเนกประสงค์ก็ได้นะครับ อย่างเช่น บี สองพันหนึ่ง ของเบเยอร์นะครับ หรือ บี หนึ่งพันเก้าร้อย ก็สามารถใช้ได้เช่นกันครับ ข้อดีของมันนะครับรองพื้นอเนกประสงค์เนี่ยมันทาได้ทั้งปูนเก่าปูนใหม่ปูนสดที่มันเป็นแบบปูนที่มีความชื้นสูงอะไรพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ หลังจากที่เรารอสีรองพื้นแห้งนะครับ ซึ่งอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการรอแห้งเนี่ย ถ้าเป็นสูตรน้ำนะครับ จะใช้เวลา หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง แต่ถ้าเป็นสูตรน้ำมันนะครับ เขาก็จะใช้ระยะเวลาอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมง นั่นก็ขึ้นอยู่กับสภาวะอากาศของเราด้วยนะครับ ว่าถ้าสภาวะอากาศอย่างวันนี้เนี่ยค่อนข้างร้อนอาจจะเร็วกว่า สี่ ชั่วโมงด้วยซ้ำ เอาละครับ เรามาถึงขั้นตอนการทาสีทับหน้ากันแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมมี สาม เทคนิคมาแนะนำกันครับ เทคนิคแรกนะครับ เราเลือกสีที่ชอบก่อนครับ สามารถเลือกเฉดสีได้จากแคตตาล็อก หรือว่าแฟนเด็กหรือว่าพัดสีนะครับ ได้ตามตัวแทนจำหน่ายของเบเยอร์ทั่วประเทศเลยครับ เทคนิคที่สองนะครับ เลือกจากคุณสมบัติของสีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความทนทาน อายุการใช้งาน การซีดจาง การร้อน ทนสภาวะต่างๆนะครับ รวมถึงการป้องกันเชื้อราคราบสกปรกด้วยครับ เทคนิคที่สามนะครับ นั่นก็คือเราเลือกตามงบที่เรามีครับ เพราะสีเองเนี่ยมีหลายเกรดหลายราคานะครับ สีที่เราเลือกเนี่ยควรที่จะต้องมีอายุการใช้งานตั้งแต่ สิบถึงสิบห้า ปีขึ้นไป นั่นก็คือเกรดสูงสุดนะครับ ส่วนถ้าเรามีงบที่น้อยลงมาเนี่ยเราอาจจะเลือกเกรด แปดถึงสิบ ปี หรือว่า ห้าถึงเจ็ด ปี อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวของเจ้าของบ้านเลือกครับสำหรับสีทับหน้าที่เราเลือกใช้ในวันนี้นะครับ นั่นก็คือเจ้าตัว เบเยอร์ Sinotec Roof Paint นะครับ ซึ่งเป็นสีทาหลังคา แต่เขาไม่ได้มีดีแค่ทาหลังคาเพียงเท่านั้นนะครับ ซึ่งเขาเป็นสีทาอเนกประสงค์ที่สามารถทาได้ทั้งตัวผนังกำแพงนะครับ ตัวตัดขอบพื้น อิฐบล็อกตัวหนอนนะครับ ไม้เชอร่าคอนวูดที่เป็นพวกไม้ฝา ไม้เทียม รวมถึงไม้พื้นด้วยนะครับ แล้วเขาก็ยังทาพวกสนามเทนนิส สนามบาส สนามฟุตซอลที่เป็นปูนได้อีกด้วยครับ คุณสมบัติเด่นก็คือเขาเป็นสีอะคริลิกแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งมีเกรดอายุการใช้งาน สิบ ปี ป้องกันคราบฝุ่นสกปรกต่างๆนะครับ สามารถทนสภาวะอากาศได้ยาวนานครับผมสำหรับวิธีการใช้งานนะครับของสีตัว Sinotec Roof Paint นะครับ เขาสามารถที่จะใช้งานได้เลยทันทีนะครับ แต่หากมีความหนืดความข้นหรือเวลาทาไปแล้วเนี่ยมันอาจจะมีความเหนียวสามารถผสมน้ำได้ครับ ไม่เกิน ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี Sinotec Roof Paint นะครับ จริงๆตัวเขาเองเนี่ยเป็นสีน้ำนะครับ ซึ่งเขาจะใช้ระยะเวลาแห้งตัวเวลาก่อนทาทับเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงครับ การทาสี Sinotec Roof Paint นะครับเขาต้องทาอยู่ที่ประมาณ สอง เที่ยวครับ สีในแคตตาล็อกสามารถเลือกได้หลากหลายเฉดสีนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นสีเฉดเข้ม ไม่ต้องผสมสีด้วย ราคาแม่สีก็ไม่แพงด้วยครับ สามารถหาซื้อได้จากตัวแทนจำหน่ายเบเยอร์ จากร้านค้าทั่วไป หรือห้างร้านต่างๆ ที่เป็นตัวแทนจำหน่ายของเบเยอร์ครับ และนี่ก็คือเทคนิคดีๆจากสีเบเยอร์ที่เรานำมาฝากกันครับ